สวัสดีครับลูกศิษย์หลวงปู่สวงทุกๆท่าน พรุ่งนี้ก็วันหวยออกแล้วนะครับ งวดที่ผ่านๆมาเลขก็ออกเลขที่เกี่ยวข้องกับ กระท่อมต้นมะขามนะครับคือเลขแบงค์ที่หลวงปู่สวงท่านฉีกฝากกำนันชัยไว้พี่หนูก็ที่นี่นะครับครับคือแบงค์ร้อย เลขท้ายศูนย์ห้าหนึ่งนี่แหละครับสองงวดที่ผ่านมาก็ออกเลขแบงค์หนึ่งบาทนะครับที่หลวงปู่สวงท่านเขียนยันเอาไว้คือห้าเจ็ดเก้าและก็งวดต่อมาก็สี่ห้านะครับตัวเล็กๆนั้น ก็เลขมาออกที่จำนวนนาทีครับสี่สิบห้านาทีที่หลวงปู่สวงท่านนั่ง ปรกปลูกเสกแผ่บารมีแผ่เมตตาให้ข้าวทิพย์และน้ำมนต์หลวงปู่สวงกับเหรียญหลวงปู่สวงที่อยู่ในรถ รวมทั้งงานพิธีบวงสรวงพญานาคด้านหน้าของท่านทั่วบริเวณวัด รถคันนี้ก็ทะเบียนแปดศูนย์หนึ่งหนึ่งนะครับและท่านที่เคยดูคลิปหลวงปู่สวงมาตลอดจะเห็นภาพนี้จะจำได้นะฮะคลิปที่หลวงปู่สวงท่านหยิบหอยแล้วโชว์ขึ้นแล้วก็รับเลขงวดนี้ก็น่าจะอยู่ที่ต้นมะขามนี้แหละครับ
จะปล่อยในเรือหรือจะปล่อยข้างนอก
ทะเบียนรถที่หลวงปู่สวงท่านเขียนยันและนั่งปลุกเสกคือแปดศูนย์หนึ่งหนึ่งนะฮะ
โอ้สองตัวเลย โอ้ตัวใหญ่มากเลยเท่ากำปั้น
แล้วที่กระท่อมต้นมะขามนี้หลวงปู่สวงท่านเคยเขียนเลขสองสี่ตัวนะครับเป็นสองสี่หรือสี่สองนะครับ ท่านละสังขารสิบค่ำเดือนสิบ คืนวันก่อนผมฝันว่าไปหลายเรื่องฮะแต่สุดท้ายตอนจะจะตื่น มีเสียงบอกมาสี่สองนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงปู่หรือเปล่าครับแต่คิดว่าใช่ครับ ที่ไม่แน่ใจเพราะว่าไม่ได้เห็นตัวชัดเจนครับ ส่วนหลวงพ่อเปลืองฝันเห็นหลวงปู่สวงนะครับหลังจากไม่เคยฝันมานานหลายปีแล้วครับ ฝันว่าหลวงปู่สวงท่านให้ แบงค์พันมาหนึ่งใบนะครับให้ไปซื้อเลข ตามหนังสือพิมพ์ไทยรัฐแต่เลขมันจะเยอะหน่อยแต่ถูกแน่นอนสองร้อยเลข เป็นปริศนาทุกท่านตีเอานะครับ ส่วนผมเมื่อคืนฝันว่าไปซื้อลอตเตอรี่นะฮะแล้วก็อยู่หน้ามอเตอร์ไซค์นะครับอ่าแล้วก็ขณะซื้อนั้นเห็นเหลือบไปเห็นแม่ค้าทำแบงค์พันตกผมก็เลยเก็บเอาแบงค์พันแล้วก็เห็นอีกใบ นะครับ แล้วก็เอาแบงค์นั้นมาซื้อลอตเตอรี่ของแม่ค้าคนนั้นแหละครับ ซื้อเลขที่ฝันในตอนแรกนั่นแหละครับ ในฝันถ้าจำไม่ผิดนะครับซื้ออ่าหนึ่งศูนย์กับสี่สองครับ เลขธูปกุมารไอ้ไข่ที่จุดถวายหลวงปู่สวงนี้ก็ อย่าทิ้งนะครับ พิจารณาดูเอานะครับ ทั้งหมดนี้เป็นแค่แนวทางนะครับ ครับงวดนี้ถ้าใจผมก็หนึ่งศูนย์ นะครับสี่สองแล้วก็สามตัวก็ สองหนึ่งศูนย์นะฮะ ครับอย่าลืมเลขต่างๆในคลิปก่อนๆนะฮะ ต้องเอามาวิเคราะห์เอามา พิจารณานะครับ ครับขอให้ทุกท่าน ที่เป็น เอฟ ซี ช่องนี้ขอให้มีโชคกันทุกๆคนนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ